แอปเปิลจ้ะแอปเปิลวันนี้เราไปช้อปปิ้งมาค่ะ ได้แอปเปิลมาถุงหนึ่งค่ะ ตัดกันนะคะหนึ่งถุงนี้ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ130กว่าบาทค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีกี่ลูกหนึ่งถุงอุ้ยลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากหอมมากค่ะใส่ล้างก่อนสองลูกสามลูกสี่ห้าหกเจ็ดลูกอุ้ยทุกคนเจ็ดลูก130กว่าบาทแต่ว่าลูกใหญ่มากค่ะ ดูนี่ ใหญ่มากจริงๆค่ะแต่แอปเปิลสายพันธุ์นี้นะคะหอมมากค่ะล้าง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 นี่ค่ะแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูนะคะว่า เนื้อจะแน่นแค่ไหน ทุกคนหวานค่ะหวานมากค่ะ เวลาทานแอปเปิลนะคะ จะชอบปอกเปลือกมากกว่าค่ะ หวานเจี๊ยบล้างเสร็จแล้วก็เอามาใส่จานเลยจ้าเดี๋ยวปอกเปลือกไปเสิร์ฟคุณผู้ชายค่ะลูกใหญ่มาก ได้7ลูก130กว่าบาทนะคะ ได้7ลูกลูกใหญ่มากๆค่ะ แต่ใครอยากทานนะคะ ไปหาซื้อมาทานนะคะ อร่อยอร่อยหวานฉ่ำเลยค่ะ เวลาทานแอปเปิลนะคะ จะชอบปอกเปลือกค่ะ เพราะว่าทานง่ายค่ะ แอปเปิลบางสายพันธุ์นะคะ เปลือกจะหนาค่ะ แล้วก็เหนียวค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ทานง่ายกว่าค่ะ นี่โอ้ยปอกก็ง่าย ทานก็ง่าย แป๊บเดียวก็ปอกเสร็จแล้ว เห็นไหมคะปอกง่ายมากเลยค่ะกลิ่นหอมมากแอปเปิลสายพันธุ์นี้ ปึ๊บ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  แอปเปิ้ลหวานๆฉ่ำๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อู้หอมมากค่ะทุกคน สายพันธุ์นี้หอมมากค่ะ เวลาเราปอกเปลือกแล้วทานง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเสิร์ฟก่อนนะคะ